เอาละ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ channel PunzaHoney ครับ อยู่กันอีกครั้งกับเกม Bloons TD ภาค 6 นั่นเองนะครับผม โอเค ในครั้งนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะมี Challenge แบบไหนรอเรากันอยู่ เริ่มจากเปิดกล่องแล้วก็เข้าไปดูกัน Challenge เป็นยังไงครับ Randomize from Google นะครับ ก็คือว่าได้รับการสุ่มมาจาก Google นั่นเอง 4 ตัว hero 1โอ้โอ้โอ้ไม่มีการเงิน ตีพังตัวได้ hero อู้โอ้ ความน่ากลัวของเราคือสีม่วง พังตัว หาวิธีแก้ได้โดยการใช้เจ้า hero กับ เรือดำน้ำสีม่วงพังตัวจะจัดการยังไง เพราะว่าถ้าเป็นตัวหลักๆอ่ะ เราใช้เจ้า มันก็ต้องใช้เรือดำน้ำช่วยนั่นแหละ เรือดำน้ำเรือดำน้ำโอเคลุย พอคิดวิธีออกครับ พอคิดวิธีออกว่าจะสู้ยังไง โอเค เริ่มมาผมว่าจะวาง hero ไว้ก่อนนะ ป่ะ เฮ้ยหรือว่า hero ไว้หน้าๆหน่อย hero หน้าๆหน่อยมีข้อดีตรงที่ว่าเขาจะช่วยตีสีม่วง ให้กับเราได้ครับ แต่ถ้ามันหลุดล่ะ หลุดแล้วหลุดเลยนะ ไม่เป็นไร เพราะว่าด่านนี้ไม่มีการเงิน เพราะฉะนั้นผมจำเป็นที่จะต้องวางตัวอื่นเสริมเข้าไปด้วยอยู่แล้วนะ ผมวาง Glue Gunner ไปด้วยเลยแล้วกัน Glue Gunner ฟรี หรือเราจะใช้เรือดำน้ำดี เรือดำน้ำถ้าเราใช้เป็นตัวหลักเรือดำน้ำก็ สายไม่ได้ ตีได้ไม่ดีเท่าไหร่ เราต้องใช้ เจ้าตัว wizard นั่นแหละปะลุย มันมีความเป็นไปได้สูงนะ เพราะว่าด่านนี้มันเป็นด่านแบบ easy พอมันเป็นแบบ easy เนี่ยมัน จะพูดว่ายังไงดี พอเป็น easy มันมีเวลาเยอะไง ผมว่าอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ tier 5ครับ เดี๋ยวเราใช้แค่ tier 4ก็ได้ โอ้ ได้วางแผนออกแล้ววางแผนออกแล้ว โอเค ผมรู้แล้วว่าด่านนี้จะผ่านยังไง ผมวางภาพทุกอย่างไปหมดแล้ว แต่ประเด็นคือด่านนี้มันไม่มีการเงิน เราต้องใช้เงินทุกอย่างที่คุ้มค่าจริงๆ สายที่เราจะสแปมเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็น wizard สายบนคู่กับล่างครับ สายบนจะทำให้โจมตีได้ดี สายล่างเนี่ยจะเป็นสายที่ทำให้เขามองเห็นพลางตัว พอได้สองสายรวมกันนี่ผมว่ามันก็ ปิดจุดไปได้เยอะอยู่เหมือนกันนะ หลังจากที่เราเคลียร์ในจุดเรื่องพวกนั้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมาเสริม เรื่องการต่อสู้กับสีม่วงพรางตัว ตอนนี้เนี่ยสีม่วงอ่ะมันโดน hero เรายิงได้อยู่ ก็เลยแบบไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่ ตัวกลูผมคงจะไม่อัพเพิ่มครับ เพราะว่าในอนาคตเนี่ยเขามองไม่เห็นพรางตัวไง อัพไปก็เท่านั้นนั่นเอง ตอนนี้ก็ปล่อยไปอย่างนี้ได้ แล้วเราก็ค่อยๆอัปเกรด wizard ตัวนี้ให้เป็นระดับที่สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น ก็น่าจะช่วยการป้องกันได้เยอะเอาการอยู่เหมือนกันนะ โอเค เดี๋ยวเราอัพ wizard tier 3อีกไม่นานก็จะได้ละ tier 3แหลมมาก พอได้ tier 3มาแล้วเนี่ย ผมต้องเริ่มคิดแล้วว่า เพราะว่าถ้าอัพไป tier 4ราคามันโดดขึ้นไปค่อนข้างเยอะไง เดี๋ยวผมว่าผมวางเสริมขึ้นมาข้างหน้านี่อีกตัวหนึ่งกัน ไว้ตรงนี้ดีกว่า ไว้ตรงนี้ดีกว่า ผมอาจจะต้องใช้ tier 5บ้างนะทุกคน ด่านเกมเนี้ย โหมดเนี้ย แต่ว่าถ้าเงินมันพอก็ได้ ถ้าเงินมันไม่พอก็ ต้องหาวิธีอื่น แต่ผมว่าน่าจะไหวอยู่นะ น่าจะไหวอยู่ครับ ก่อนอื่นป้องกันด้วยรูปแบบนี้ไปก่อน สีม่วงเนี่ยเดี๋ยวเราใช้ wizard แล้วก็ไม่ใช่สิ เราจะใช้เจ้าตัว hero ของเรา แล้วก็เดี๋ยวจะเสริมเจ้าเรือดำน้ำให้เขาเนี่ยช่วยทำลายให้หน่อย ให้เขาช่วยทำลายหน่อย จัดไปครับ แรกๆยังชิวๆอยู่ กำลังคิดอยู่เนี่ยว่าจะเอาอะไรก่อนดีนะ เรือดำน้ำก็ไม่เร็วนะ เรือดำน้ำก็ไม่เร็ว เพราะว่าเรือดำน้ำเนี่ยมันสามารถโจมตีได้ค่อนข้างที่จะเรียบร้อยอยู่ เพราะว่าเรือดำน้ำสามารถโจมตีได้ทั้งแมปครับ เนี่ยตัวสีม่วงตัวปัญหาผมเลย แค่เอาให้เขาโจมตีได้ไกลที่สุดอย่างเงี้ยก็ช่วยได้เยอะแล้วนะ คำถามคือ เอาเป็นสายไหน น่าจะต้องเป็นสายกลาง เพราะว่าสายกลางเนี่ยจะช่วยโจมตีเหล็กให้ได้ด้วย โอเค เดี๋ยวเราเอาสายกลางเป็นสาย missile ไปเลยไหม ราคามันก็ไม่ได้สูงมาก จริงๆเราจะสแปมเรือดำน้ำยังได้เลยอะความรู้สึกผมอะเราสแปมเรือดำน้ำก็ได้ แต่อยากจะใช้ในรูปแบบแค่ป้องกันเบื้องต้น แต่เรือดำน้ำเนี่ยไซส์มันเล็ก มันจะวางได้แน่นมากครับในพื้นที่ตรงนี้ครับ ถ้าเราคิดจะวางจริงๆนะ สบายเลยอะสักหน่อยไหมล่ะ และเรือดำน้ำสามารถโจมตีพังตัวเป็นนะ ถ้าตัวมีตัวใดตัวหนึ่งในข้างหน้าของเราอ่ะ มันสามารถมองเห็นพังตัวได้ เรือดำน้ำจะเห็นตามทันทีครับ เงินเรามันไม่ค่อยมีอะเนี่ย <laughs> ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเงินมันน้อยมากเลยอะ เงินมันน้อยเงินมันน้อย ก็ต้องใช้เท่าที่มีอะเนาะ อันนี้ก็อัพไปก่อนเอาไว้เป็น missile ถล่มจะได้เอาไว้สู้กับหมอแอปครับ แล้วก็เพิ่มอีก ตอนแรกว่าจะเน้น wizard นะเนี่ยไปไปมาๆเน้นเรือดำน้ำก็ไม่เลวนะ เน้นเรือดำน้ำก็ไม่เลวครับ น่าจะโจมตีได้เรียบร้อยเอาการอยู่ แค่มีตัวมองเห็นสักนิดนึงอ่ะก็ได้แล้วไง อีกอย่างหนึ่งถ้าเราอยากจะทำลายพรางตัวก็ใช้เนี่ยจะคิดว่าจะอัพ wizard สายล่างเพิ่มขึ้นมาเนี่ยอย่างเงี้ยเขาก็จะมีความสามารถในการทำลายพรางตัวแล้วก็จะเอาเป็นสาย Necromancer ด้วย ดัน40ละชนะได้อย่างสบายๆเลยนะ เดี๋ยวเราอัพ Necro ครับ Necro เนี่ยเวลามันมีใครตายอยู่ในระยะของเขาเนี่ยเขาจะสามารถเรียกซอมบี้ออกมาได้ซอมบี้ก็จะเป็นตัวช่วยเสริมการป้องกันอีกด้วย แต่ว่ามันไปเรียกค่อนข้างไกลนะมันจะไม่ค่อยได้ทำ damage เท่าไหร่คือถ้ามันหลุดไปตรงนั้นนะมันจะโดน แต่ว่าไม่ค่อยดีครับผมบอกเลยมันตอนแรกผมวางแผนจะให้มันอยู่ข้างหน้าด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นนะผมขออนุญาตขายครับ ไว้ข้างหน้า เพราะว่ามันปลุกศพได้ในจุดที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อย่างนี้จะดีกว่า ให้มันแบบว่าบุกไปเลยครับให้มันบุกไปแล้วพอมันทำลายได้เนี่ยมันจะเรียกต่อทันทีไงผมว่าอย่างเงี้ยจะดีกว่า อือหือ โอเคหลังจากเนี้ยผมว่าเราต้องใช้วิธีปลอดภัยนิดนึงผมจะเก็บเงินไปเรื่อยๆนะยาวๆไปดูก่อนว่าเราสามารถไปได้สักกี่ด่านแล้วเราค่อยปรับเปลี่ยน หรือเราจะเก็บเงินแล้วถ้าด่านไหนไม่ไหวเราก็สามารถที่จะอัปเกรดถ้าเงินมันถึงเราสามารถซื้อ tier 5ได้เลย อือฮึ ตัวนี้นี่ช่วยทั้งมองเห็นพังตัวแล้วก็ช่วยทำลายพังตัวได้ด้วยแต่ว่าการป้องโจมตีหลักๆของเราอ่ะมันมาจากเจ้า วิสาตัวนี้กับ พวกมังกี้ซับข้างหลังทั้งหลาย เห็นไหมตัวสีม่วงอ่ะเราใช้เรือดำน้ำเป็นผู้จัดการครับ ก็จะมีความสบายใจมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการป้องกัน อือฮึ แล้วก็ปลุกศพมาเรื่อยๆเต็มที่500ศพ โอเคชนเข้าไปครับชนเข้าไป อย่างที่บอกครับเราเก็บเงินไปดูก่อน ว่าเราจะสามารถไปได้ถึงเท่าไหนจะมีเงินสักประมาณเท่าไหร่ เพราะว่าเกมนี้นี่ ด่านไหนที่ไม่มีการเงินแบบนี้เราต้องใช้เงินทุกเม็ดให้คุ้มค่าการที่ผมขายไปตัวหนึ่งนั้นอ่ะอันนั้นผมก็เศร้าอยู่นะแต่บางที option เรามันไม่ค่อยมี ก็ต้องเล่นตามเท่าที่ได้ครับ เล่นเท่าที่ได้โมแอปตายค่อนข้างไวนะ เดี๋ยวผมว่าเนี่ยเราสามารถซื้อ tier 5ได้ละ ว่าอยากจะอัปเกรดอยู่เหมือนกัน เพราะว่าจะได้การป้องกันที่ค่อนข้างเข้มมากเลย และอยู่ตั้งแต่ตรงหน้าเนี้ย เอาไปเลยแล้วกัน เขาจะเรียกเรือบินได้ครับ เขาจะเรียกศพเรือบินแล้วก็โจมตีได้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ buff ให้กับตัว wizard ได้ด้วย ถ้าเราไว้ใกล้ๆเขาอะนะ แต่ว่าคงจะไม่ใช้ความสามารถนั้นหรอก ผมอยากจะกระจายจุดโจมตีครับ เพราะว่าจุดโจมตีอ่ะจะทำให้เจ้าเรือดำน้ำเนี่ยมองเห็น ถ้า เพราะมีตัวมองเห็นอยู่ตรงนี้เรือดำน้ำเลยสามารถยิงได้ทั้งที่ปกติวงโจมตีของเขามันแค่นี้เองครับ มันแค่นี้แหละเท่าที่เราเห็น ถ้าชนอย่างนี้นี่ผมว่า สบายเลยอะ เจ้าซอมบี้บลูนนี่มันค่อนข้างที่จะ รุนแรงและแข็งแกร่งนะ ยิ่งศัตรูตายเยอะนี่ยิ่งเก่ง เรากำลังจะชนะ challenge แบบธรรมดา แต่เราจะต้องไปให้ได้ถึงด่าน100 บางทีการป้องกันต่างๆของผมอะมันป้องกันค่อนข้างที่จะแบบ ไปไกลๆไปไกลๆ เพราะว่า เราจะไม่เล่นจบแค่ challenge ที่เขาต้องการครับ เราจะไปให้ได้ถึงด่าน100 เพื่อเก็บ Insta Monkey สำหรับผู้เล่นทุกคนนะ พยายามเก็บ Insta Monkey เอาไว้ครับ เพราะว่ามันสามารถเลือกมาใช้หยิบมาใช้ได้ในด่านที่เรารู้สึกแบบลำบากอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่ โอเค next ไป โอ้ยได้รางวัลเป็น Banana Farm ด้วยนะ ถือว่าดีครับ โอกาสใช้ Banana Farm มันเยอะไง ชนมันเลย ชนมันเลย เรียกมาแล้วชนมันเลย แข็งแกร่ง มองไม่เห็นอะไรแล้วครับ เพราะว่ามันเดินมามันก็โดนซอมบี้บลูนชน ชน ชน <laughs> อุ๊ยหลุดละ พอมีตัวหลุดมาบ้างเนี่ย เราก็ต้องใช้พวกที่อยู่ข้างหลังเนี่ยช่วย เห็นไหมผมก็เลยต้องแบบคิดแล้วว่า ตัวไหนควรจะเป็นตัวหลัก ตัวไหนควรจะเป็น tier อะไร เดี๋ยวผมว่าเพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวเราเอาไว้สักตรงนี้ดีกว่า ตัวนี้จะเป็น tier 5ของเราอีกตัวหนึ่ง อัพมาก่อน เอาให้มองเห็นพรางตัวด้วย จริงๆอ่ะ ต่อให้เราไม่อยากเอามองเห็นพรางตัว wizard ถ้าจะเก่งต้องไปคู่กับสายล่างครับ สายล่างเป็นสายที่เก่ง สายล่างจะทำให้ wizard โจมตีได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ การป้องกันถือว่าทำได้ดีนะ แต่ว่า wizard ตัวนี้ให้กลายเป็น tier 4ไว้อีกตัวหนึ่ง แล้วก็เสริมอีกตัวหนึ่งไปเลย อันนี้คือไม่ประมาทที่ผมวางเพิ่มไปเยอะๆเนี่ย คือผมไม่ประมาทครับ แล้วค่อยเลือกว่าจะเอาตัวไหนเป็น tier 5 การป้องกันของเรามีแบบแผนนะครับ มีแบบแผนชัดเจนว่าตัวนี้หน้าที่คืออันนี้ อันนี้ อันนี้ แต่ด่านนี้ไม่มีการเงิน เพราะฉะนั้นหน้าที่ทุกตัวก็คือ วางยังไงก็ได้ครับ ให้มันตอบรับการป้องกันได้ครบทุกตัวจนถึงด่าน100เราต้องค่อยๆตอบโจทย์มันขึ้นมานะ โอเค โอเค คือตัวนี้โหดมากเลยตอนนี้คือมันช่วยป้องกันได้เป็นอย่างดีจริงๆ สวยงาม แล้วก็อัปเกรดอีกนี่ครับ เรามี tier 4 3ตัวดักอยู่ข้างหลังแบบนี้นี่ผมว่าการป้องกันของเราเนี่ยสวยมากขึ้นเยอะมากเลย โอเคครับ ด่าน 73 แล้วเรือดำน้ำนี่บางทีอาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้นะ เพราะว่าถ้าเราจะเลือกซื้อ tier 5ทุกตัวเนี่ยเงินเราไม่พอแน่นอน ด่านที่ไม่มีการเงินนี่เงินจะขัดสนมากๆครับ เรียกว่าอะไรอ่ะ จินตนาการทุกอย่างที่อยู่ในหัวของเราจะไม่สามารถเอามาบรรเลงใส่ หน้าจอนี้ได้ ถ้าการเงินมันไม่ดี มันไม่มี แบบนี้นั่นเองนะ แต่ก็ไม่เป็นไร ผมว่าเราคงพอทำอะไรได้บ้าง กับเงินที่จำกัดแบบนี้ครับ วางแผนให้ชัด ตัวไหนคิดจะใช้ ตัวไหนไม่ใช้ ตอนนี้เราป้องกันสีม่วงได้แล้ว ด้วยการมีแค่เรือดำน้ำแค่นั้นเอง แล้วก็พอได้จุดนั้นปุ๊บผมก็เลยลุยเลย ลุยเน้นการป้องกันแบบสุดๆไปเลย อุ้ยด่านนี้ท่าทางน่าจะหลุด ไม่หลุดนะ ว้าว ไม่หลุดซะด้วย ดีครับ ชนมันเลยครับซอมบี้ ข้างหลังนี่เหงาเลยเนี่ย ยืนมองไม่ได้ตีเลย เดี๋ยวรอตัวเนี้ย เดี๋ยวรอว่าจะเก็บเงินซื้อ tier 5ได้เมื่อไหร่ เพราะว่า tier 5ตัวนี้นี่ก็ค่อนข้างที่จะป้องกันได้ดีนะ เก่ง โอเค ชิวๆ เดี๋ยวรอดูว่าด่าน 80 เนี่ย เรือบินสีเขียว CMG เนี่ยเราจะป้องกันได้แบบไหนบ้างนะ ดีไม่ดีมากน้อยอะไรยังไง เดี๋ยวเราค่อยมาดู แต่คาดว่าน่าจะสบายครับ น่าจะสบาย อีกอย่างหนึ่งถ้ามันหลุดมา ความแรงของผมมันอยู่ที่ข้างหลังเนี่ยแหละ มันคือเจ้าพวก wizard tier 4ทุกทั้งหลาย พวกนี้แหละคือของจริงครับ โอเค ชนมันไปเลย จัดการมันให้เรียบ ค่อนข้างสบายนะ <laughs> ส่วนตัวผมเนี่ยค่อนข้างสบายนะ ชิลมากด่าน 81 แล้ว 80 ทำอะไรไม่ได้ 82 ก็น่าจะยังชิลอยู่ ซอมบี้ตัวนี้นี่ ชนแล้วทำ damage ได้ต่อเนื่องดีมากเลยครับ ในการเล่นด่านนี้นะ ต้องขอขอบคุณซอมบี้ครับ จริงๆก็ต้องขอขอบคุณบลูนเนี่ยแหละ คือมันตายแล้วซอมบี้ก็เลยเกิดมากขึ้น เกิดมากขึ้นซอมบี้ก็ไปอีก และซอมบี้ที่ปล่อยไปก็ไปฆ่าบลูน พอฆ่าบลูนเสร็จมันก็สามารถเรียกซอมบี้ได้เพิ่มขึ้น มันก็เป็นวน loop ที่บลูนมันมีแต่เสียครับ ต้องว่ากันไปตามนั้นนะ ว่ากันไปตามนั้นครับ ผมโอเค มีเงินอยู่เกือบ 50,000 แล้ว <laughs> สบายมากๆเลย ต่อสู้ไป เงินยังไม่ต้องใช้นะ ถ้ายังรู้สึกว่า มันยังป้องกันได้แบบสบายๆ ที่ไม่ดีป้องกันแค่นี้อาจจะไหวหรือเปล่า ไม่แน่ไม่แน่ แต่ถ้าไม่ไหวเราพร้อมอัปเกรด อุ้ยมันเริ่มบุกมาเยอะแล้ว โอเค การป้องกันของเราข้างหลังเริ่มทำงานแล้วครับ โอเค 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 ไม่พอ การป้องกันไม่พอ แต่เราสามารถเสริมได้ เสริมได้ตัวนี้นี่แหละ หรือเราจะวางวิสาสสายไฟ Phoenix Lord ได้ Wizard Lord Phoenix ได้ จะวางตรงไหนดีถ้าคิดจะวาง เอาเป็นว่ารอวิสาตัวนี้มา tier 5ก่อนแล้วกัน แล้วก็ลองดูครับว่า เงินเราเนี่ยมันเพียงพอไหม ตัว DDT สู้เราไม่ได้เลยครับ ไม่ได้เลย ผมว่าเราแบบชนะแล้วนะเนี่ย นะ ข้างหลังคือเหงาเลยครับ ต้องขอบคุณเจ้านี่จริงๆนะ แข็งแกร่งมาก ทำ damage แบบรัวสุดๆเลยครับ รัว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  สวยงาม ด่าน 93 ด่านนี้ก็จะมี เจ้า DDT ออกมาอีก แต่ DDT สู้เราไม่ได้เลยนะ DDT นี่แพ้ทางเจ้าซอมบี้ตัวนี้สุดๆเลยครับ Prince of Darkness นะครับ แข็งแกร่งสุดๆ แต่ CMG เนี่ยแหละที่ยังเป็นปัญหาอยู่ รู้สึกว่าละลายแบบมันเราทำลายมันได้ไม่เร็วพอไง แต่ก็ไม่เป็นไรถ้ามันหลุดมามันเจอวิสา tier 5อีกตัวหนึ่งครับ <laughs> tier 5ข้างหน้าทำเขาบาดเจ็บขนาดนั้น มาเจอข้างหลังนี่หนักกว่า ผมว่าเราสามารถที่จะวาง Phoenix Lord เพิ่มเข้ามาได้นะเนี่ย Phoenix Lord ผมไว้ตรงนี้ ได้ด้วยแฮะ ฮ่าฮ่าทำให้มองเห็นพรางตัวได้เลย อย่างที่บอกไปขั้วสายล่างมันเก่งกว่าอยู่แล้ว Wizard กับสายล่างนี่คือสุดยอดเลย มัน random มาให้เรายังไงนะครับ ด่านนี้เราก็สามารถที่จะผ่านได้ ถ้าเรารู้วิธีรู้ตัวที่จะต้องใช้นะ ผมว่าเราชนะแล้วนะ DDT ทำไมเราไม่ได้แบบนี้ เดี๋ยวไปลองลุ้นกันต่อในด่าน 98 ก็ได้ครับ เพราะว่า 98 เนี่ยจำนวนมันเยอะจริงๆ มันอาจจะหลุดมาได้ก็ได้ เราก็ไม่รู้ไง วิด่านนี้หลุดมาเยอะแฮะอุ๊ยอันตราย แต่ Wizard tier 5 จัดการได้อยู่ครับ อยู่หมัด ด่านนี้เราสามารถใช้ความสามารถของ hero ช่วย stun เพื่อย้ำ damage ให้มันอยู่ตรงนั้นไปครับ โดยเฉพาะตัว CMG จะถูก stun ติดเอาไว้ แล้วค่อยๆหลุดออกมา อย่างนี้ก็ช่วยชนะได้เหมือนกัน ใช้ทุกอย่างให้มีประโยชน์ครับ เรายังไม่ได้ใช้พลังที่แท้จริงเลยเนี่ยของเจ้า Phoenix Lord เราชนะแล้วด้วย แต่ด่าน100นี่นะสิ โอเค DDT ทำอะไรเราไม่ได้ด่าน100ผมว่าต้องใช้เจ้านี่ครับ ต้องใช้ความสามารถของ Phoenix Lord ถ้ายังไม่ไหวอยู่เนี่ย เราก็มีวิธีที่จะชนะอีกอยู่ดีนะ แต่น่าจะไหวแล้ว เพราะว่า Phoenix Lord จะยังใช้กำลังจะกลับมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่งละ ได้แล้ว พอมันพังเนี่ยผมต้องรีบยิงกระสุนให้ไวเพื่อ stun มันครับ แล้วก็ถล่มมันอยู่ตรงนั้นเลย ชนะเรียบร้อย ได้รับเจ้า Insta Monkey เป็น Monkey Village 001 โอ้ เป็นสายลดการอัปเกรดนั่นเอง ก็ถือว่าได้อยู่นะ เป็นไง สนุกดีนะ คือไม่ว่าเขาจะให้โจทย์เรายังไงครับ เราจะต้องหาวิธีการ หาชัยชนะของเรามาให้ได้ แล้วก็ไปตามชัยชนะนั้นครับ ถึงแม้ว่าการเงินจะไม่มี เราสามารถใช้วิธีค่อยๆซื้อได้ หรือซื้อแล้วยังไม่ต้องอัปเกรด รอ พอแบบการป้องกันของเรามันดีประมาณนึงแล้วเรารอครับ เรารอว่าต้องซื้ออะไรไหม ถ้าไม่ต้องเนี่ยก็ไม่ต้อง แต่ถ้าต้องก็ต้อง มันกำลังจะแพ้ผมเลยกดออกมาก่อน เพื่อไม่ให้เห็นหน้าจอแพ้นั่นเองครับ อย่างนี้ถือว่าดี <laughs> กด home ออกมา โอเค แล้วก็จบกันไปนะครับ การเล่นในครั้งนี้หวังว่าจะได้รับไอเดีย การวางลิงต่างๆ เนี่ย วางแผนยังไงถึงจะวางได้ถูกต้อง บางทีมันก็ต้องตัวนี้ก่อน ตัวนี้หลัง เอ๊ะ เราคิดจะใช้ตัวนี้เป็นตัวหลัก แต่ตัวหลักของเราเนี้ยมันแพ้ตัวอะไร เราก็ต้องค่อยๆ ตอบโจทย์ไปทีละข้อ ทีละข้อ ใช้อันนี้ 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 แล้วสุดท้ายแล้วเราจะสามารถ เป็นผู้เล่น Bloons player ที่แบบว่า สามารถรับมือกับทุกอย่างได้ และรู้อนาคตเลยว่าด่านไหนเราไหว ด่านไหนเราไม่ไหว เราจะแพ้ที่ด่านอะไร อันเนี้ยก็ลองหาวิธีกันดูนะ แล้วก็ต้องลองตอบโจทย์กันแต่ละคนดู ไม่มีวิธีที่ถูกต้องเสมอ แล้วก็ไม่มีวิธีที่ผิดเสมอไปประมาณนี้ครับ เอาล่ะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเอง ส่วนการเล่นในครั้งนี้เนี่ยผมมันซ่านี่ต้องขอขอบพระคุณในการรับชมมากๆเลยครับ แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอใหม่ในครั้งหน้านะ สวัสดีครับผม